มาคราวนี้ผมจะไปสู้กับเทรนเนอร์ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ เราเราเว้นเอาไว้เพราะว่า pokemon เราไม่ไหว เลือดเรามันสุดยอดแล้ว เอาน้องเหมียวไปสู้อะ เฮ้ยมันมีไอเทมนั้นอันหนึ่งขอเดินไปเก็บแป๊บ อุ้ยเป็นฝูงเลย โอ้ ตัวมันเล็กอะมองไม่เห็นเป็นเนิน ต้องข่วนอย่างเดียวล่ะตัวผมแพ้ธาตุดินตัวพืช เนี่ยมันจิกอะตีแรงนะแต่เลเวลผมสูง มาจิคาร์ฟนี่มันเปลี่ยนเปลี่ยนร่างเวลอะไรวะเนี่ย ยี่สิบหรือสามสิบจำไม่ผิดจำไม่ได้ละ ไหน pokemon เทรนเนอร์เหรอ ก็คือต้องเดินเข้าไปหาเหรอ เดินผ่านไม่ได้ละอ่า ก็คือเดินเข้าไปชนก็ไม่เป็นไร ต้องคุยอ่า มา คู่ต่อสู้คนแรก เป็นนักเรียนบ้านฝั่งตรงข้าม เอ้ยไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามบ้านเดียวกับเราเนี่ยแหละ หล่อแล้วหล่อแล้วหลงบ้านละ น้องหมูเลเวลห้า ขวนธรรมดาไป อืม เหมือนโกงเด็กอ่ะ <laughs> มันจะให้เงินเท่าไหร่หลักร้อยอยู่นะเอาร้องไห้ <laughs> ร้อยหกสิบโอ้ โอเค งั้นผมเดินฟาร์มของก่อนนะ เอ้ย ตอนนี้เรายังไม่ได้สู้ ลืมเปลี่ยนตัวเลยเอาตัวเก่งมา จะจับซะหน่อย ตายไปนะ เอ้ยชิงยังได้อยู่ เอ้ยเกือบตาย อือหือเป็นใต้ดินเลย เป็นเนินอย่างนี้ไม่ค่อยดีเลย เฮ้ยมันแตกต่างสีเหลืองอ๋อเป็นท่าเฮ้ยกับชนไล่หมู หมูมันชอบหาเรื่องนะ เรามาจากทางไหนวะทางโน้นเหรอ ตัวตัวนี้เหมือนเรายังไม่ได้จับ ตายแน่ตีคืนอะ ข้างล่างนี่อ๋อทางไปต่อ เอ้ย ตัวนี้ยังไม่เคย แฮปปี้นี่ ก็คือยาวเลยนะเนี่ยถ้าเกิดเดินฟาร์ม เดี๋ยวไว้ผมมา live stream เนี่ยเวลาจะฟาร์มอะไรอ่ะคือแบบ เฮ้ยนกนกกระเรียน ก็คือถ้าเกิดจะฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยคือมันเสียเวลามากเลยนะ ผมจะฟาร์มแค่เฉพาะอ่า เวลาผมจะก่อนสู้ยิมจ้ะ เออในคลิปนะ แต่ถ้าพวกมาสำรวจเส้นทางมาหาของมาจับ pokemon เนี่ยผมไป live stream หรือทำคลิปนอกรอบเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมไปตามในเรื่องก่อนแล้วกัน โอเคเนาะไม่งั้นมันยาวอ่ะ <laughs> โอ้ยมันกระทืบ ทำไมมันไม่ขยับเหมือนเหมือนหุ่นยนต์เลยอะ หรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นกกระเรียนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนกฟลามิงโก้ โอ้ยหลุดตัวแรก คือตัวแรกที่ผมจับหลุดอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นในสอง มันเลเวลอะไรอ่ะเวลหก อือหือมีแต่ตัวเวลสูงอ่ะ อยากจะสะกิดมันอีกนิดนึงอ่ะแต่มันตายแน่เลยถ้าสะกิดอ่ะ คุณว่ามันมันจะตายไหมผมว่าตายแน่เลยถ้าเกิดสะกิดหน่อย แต่ผมอยากสะกิดเนี่ยคือเมื่อกี้บอลบอลมันหลุดนะโยนไป ใช้ท่าแมลงนะเผื่อมันอาจจะเบาๆโอ้ มันเป็นธาตุบินคือผมแพ้ทางอะตอนนี้ ตาย ก็ตายไงตายเลย ยังกูส เสียวอ่ะ ต้องเสี่ยง มันจิกเก่งจังวะ นั่นไงเรียบร้อยมิดลำ โอเคเดี๋ยวไป pokemonเซ็นเตอร์ก็เดิน เดินกลับ เพราะว่าฟาร์มต่อน่าจะทะเลถลายจัดเลย <laughs> ไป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 เดี๋ยวค่อยมา ไอเดินมาหาของไม่เท่าไหร่เดินกลับเนี่ย รอมีแมกกาไซกันเฮ้ยข้างบนพอเอาได้อยู่แล้วก็โดดลงมา จะได้ไม่เสียเที่ยว เฮ้ยน้องเขาร่อน เฮ้ยเก็บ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  อ๋อคือสูงก็โดดมันไม่โดดเหรอโอ้โห อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยได้เมื่อกี้สูงจัดเลยเหรอ เออก็เอาเรื่องอยู่ ไป pokemonเซ็นเตอร์อะแล้วก็ไปต่อในเรื่อง เฮ้ยตรงนี้หืม เก็บอืมวิ่งโด ได้บอลสองลูก เผื่อพลาดนะต้องกวาดสายตามอง แล้วเพื่อนมันยืนรออะไรวะเนี่ย Function remember อ่านี่ไงกดลูกศรลงเปิดกล้อง โอ้โห มันเพิ่งจะมาบอก ถ่าย pokemon นะเซลฟี่ ฟิลเตอร์ โอเค กด Y นี่ เซลฟี่ นี่เปลี่ยนหน้าทา เอ้ย น่ารักอ่ะ เอ้ย เท่เท่เท่ ถ้าถ่ายไง ถ่าย pokemon เซ็นเตอร์ไง เออ ทำไปปกคลิปอะสวยมากเลย มีมองกล้องนะ มองกล้องกับไม่มอง แล้วกดอะไรถ่ายเอ่ย หรือว่ากดแคปไปเลย เนี่ยเหรอ มันมี rotate กล้องด้วย อ้าว ถ้ากดกดแคปไปเลยนี่ก็มันก็ติดติดพวก ยู ไอ ดิ ใช่ไหม เออ เดี๋ยวขอขอลองอ่ะ อ๋อเนี่ยปิดปิด ยู ไอ ได้ <laughs> test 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 โอเค แล้วเพื่อนเรารออะไรวะ เดี๋ยวขอคุยอีกรอบ อ๋อ มันให้ให้ให้ไปที่โรงเรียนนั่นแหละ อ่า คุยกับคนในเมืองหน่อย โอ้ย ขายไอติมว่ะ โห แล้วรูปอาหารอย่างสวยอ่ะ ดูดิ เฮ้ย มันมันได้อะไรด้วยอ่ะ เมื่อกี้ เลเวล เลเวล egg powder egg poison powder water rock มี powder มันคืออะไรอ่ะ คือ คือแต้มเหรอ ที่เราจะได้เวลาเรากิน ก็คือถ้าเป็นสีเหลืองนี่น่าจะมีเป็นร้านค้าอะไรสักอย่าง เดินสำรวจหมู่บ้าน <laughs> สั่งยาแก้ชา เฮ้ยนี่ไงเหมือนในนี่เนี่ยตัว ตัว trailer น่ากลัวนะตัวสีดำเหมือน เหมือนของคนเขาเล่นของไอ้ เก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บของมุมนี้ก่อนนะ โอ้ยสไลด์ มีไซส์ เอ็กซ์ เอส ด้วยเหรอ candy เหมือนไร candy แหละ ไอ้น้องหมาตัวนี้ยังไม่เคยเลย มันหมาหรือหมีหรืออะไรวะเนี่ย ตัวจิ้วริ้วเลย คิดเข้า บอลนี่ก็ไล่หล่อละเราจับตัวเลย อืม อันนี้มันมี damage ไหมเนี่ย อีกอีกดอกนี้อย่าอย่าคิดอย่าคิดที่เข้าได้ไหม จะจับ ได้ไหมเจ้าหมู เออเก่งแรงไว้งั้นแหละ เฮ้ยน้องกินเมล็ดใต้ต้นไม้น่ะ เอ้ยได้ท่าไฟมาแล้วนกผม อย่างเอาเลย นกไฟอ่ะ น้องกินข้าวอยู่เหรออ่า <laughs> แกล้งน้อง ขอลองดูเอฟเฟกต์ไฟหน่อย อืมยิงลูกไฟครับเอมเบอร์ โอ้ยยิง อ๋อ ก๊อปปี้ท่า โอ้ยแล้วติด burn ด้วยนะเรา ตาย โคตรเกลือ จิกไปหน่อยจิก ไปพาไปหาหมอ ตรงนี้ไม่มีของแล้ว ไปสำรวจหมู่บ้านต่อแล้ว คุยไม่ได้ คุยไม่ได้ <laughs> นี่ก็นักเรียนนะ มันเป็นเหมือนโปรโตโปเกบอลอ่ะ เป็นเบอร์รี่อ่ะ น่ารักมาก นี่เซลฟี่กันอยู่ <laughs> โอ้ยมี pokemon ตรงนี้ด้วย เป็น pokemon น้ำอย่างนั้นเหรอ โอ้ย <laughs> หัวทิ่มน้ำอะจมน้ำ สักหน่อยไหมล่ะ อะ หัวทิ่มน้ำอีกแกะ มันเล็งได้ไหมเดี๋ยว อ้าว ทีนี้ โห นานเลย เล็งไม่ได้อะ มันอยู่กลางบึงไปช่างมัน ลองลองให้เก็บของนะ อ่า ใช้ใช้แรงงาน pokemon ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อน เก็บเวลเจ้านกดีกว่า นั่นไงเจ้านกเจ้านกนั้นนะที่ผมบอกดูดิ บัลเลอร์เลย ไซส์มันใหญ่มากเลยอะ ดูหลังคาน่ะ <laughs> ให้น้อง น้องเลี้ยงนกเหมือนพี่เลย ไป pokemon เซ็นเตอร์ จุดหมายต่อไปมันให้ไปไหนเนี่ย pokemon เซ็นเตอร์เสร็จก็ อ๋อ ขึ้นเหนือไปต่อก็จะมี pokemon เซ็นเตอร์อีกทีหนึ่งแล้วก็เข้าโรงเรียน อ๋อ จุดหมายคือเข้าโรงเรียนเลย โอเค แวะ pokemon เซ็นเตอร์อีกรอบ อืม เดินตามถนนก่อน เนี่ยมันก็มีข้างทางให้แวะนะ มันอดใจไม่ไหวอ่ะเข้าใจไหม เอ้ย เอาเหยียบ เอ้ย มาพิชู ฝั่งโน้นมีพิชูด้วย นี่เราเป็นธาตุบิน เราชนะทาง แต่พิชูนี่แพ้ทางเนี่ยมันเป็นไฟฟ้า พิชูผมต้อง งั้นเก็บกับพวกแมลงก่อน เก็บเวลก่อน พิชูมันต้องเอาพวก ธาตุดินต่อสู้หรือน้ำแข็ง จะจัดการ ฟาร์มเวลก่อน พิชูไปไหนวะ เห็นเหมือนอยู่แถวนี้ อ่านั่นไง พิชูเอาน้องหมู น้องหมูก็ได้ อืม มาสิ คือผมสงสัยอยู่ข้างหลังพี่ชูนั่นคือโปเกบอลลอยได้ เทรนเนอร์น่าจะถืออยู่ เห็นไหม <laughs> เรียบร้อย น้องหมูได้ท่าใหม่อีกแล้ว ได้ถ้าได้พิกาจูนี่มาเสริมทัพนี่เฟี้ยวเลย น้องนกเก็บต่อ เก็บของ ตามทางเดี๋ยวสู้กับเทรนเนอร์ด้วยนะเนี่ย นี่ เฮ้ย มันเป็นมันเป็นธาตุดินเหรอ ผมนึกว่าเป็น ธาตุพืช ไหนลองไฟเผาดิ ไม่น่าเข้า โอ้ เอาเรื่องเนี่ย มันน่าจะแข็งอ่ะ บอนไซเหรอ เอาใช้ผิด จะใช้ Quick Attack น่าใช้ normal หรือตีธรรมดาเนี่ย อีกทีหนึ่งผมจะโยนบอลละ อืม ไม่เอาไม่สลับ <coughs> อ๋อมันเป็นธาตุหิน เมื่อกี้เปลี่ยนตัว น้ำหรือตัวอะไรมาก็จบแล้ว อีกไกลไหมเนี่ย pokemon pokemon เทรนเนอร์ยังไม่ได้สู้เนี่ย สงสัยได้ไป pokemon เซ็นเตอร์อีกทีนึง ก่อนสู้ทีนะ ใช้ยาเดี๋ยวอย่างน้อยยามันก็เยอะแล้วนี่ potion มาสู้เทรนเนอร์หน่อย มาสิ แถวนี้ใช้แต่พืชนะพืชแมลง ทีเดียวตาย อ่ะมีตัวเดียวเหรอ สองร้อยยี่สิบ แบกเก็บของ เฮ้ยเกือบเหยียบโอ้โหตัวจิ๋วจัด เหยียบหัวแบะเลยนะ โยนไม่ถึง เฮ้ยเทรนเนอร์ถ้าเกิดโยน pokemon ไปไง ไม่ได้ต้องคุย อันนี้มันธาตุหิน เราไม่มีน้ำเลย เอาพี่หมูออกไป หินจะต่อสู้วะตัวนี้ น่าจะประมาณนั้นอะ เรียบร้อยนกเป็นฝูงข้างหลังอะ มันมีสู้แบบเป็นหมู่บ้างไหม แล้วไงมาได้แค่ตีตัว อ่ะเราไปต่อตามเส้นทางในเรื่อง โปเกมอนเซ็นเตอร์ สามเทรนเนอร์คืออะไร อ๋อ คือชนะชนะเทรนเนอร์ให้หมดสี่เทรนเนอร์ก่อน ถึงจะเข้าไปได้ใช่ไหม หรือว่าได้ของรางวัล ใช่ไหม โอเค